ที่จะขอเอาใจ เมื่อยามที่เราห่างไกล รักเราคงเหงา แสนเศร้าเพียงใด ชื่อไอ้ขาว เป็นหนุ่มบ้านนาลูกทุ่งจนๆคนหนึ่งนะครับแต่ว่าพอดีว่าไปหลงรักกับน้องลองกวาวลูกสาวพ่อทองก้อนผู้มีหน้ามีตาในหมู่บ้านแห่งนี้นะฮะแต่ว่าพ่อทองก้อนไม่สนใจเราหรอกไอ้โจรสกปรกจนตัวเหม็นๆแบบเนี้ยนู่นชอบไอ้พ่อเจิดลูกชายพ่อจอมนะผู้มีอิทธิพลในหมู่บ้านแห่งนี้แต่ไม่เป็นไรเราไม่สนใจหรอกไอ้เรื่องเงินพวกนั้นอ่ะเราจะเก็บเงินเก็บทองแล้วทำความดีไปขอน้องทองกวาวแต่งงานให้ได้
แน่หรือ
โอ้โหนี่โคตรแจ่มเลย
พี่จ๋า บอกว่าจะมาขอมัน
โอ้โห
ปีนี้และปีวันจันทร์น้องนับวันตั้งตารอ
โอ้พี่หวั่นไหว หวั่นใจกลัวเงินไม่พอ อยากแต่งอยากมันอยากขอโปรดจงรอพี่นะถูก
น้องอายเขานะ คนซักนินทากันทั่ว
ให้เขานินทาอยากกลัวโอ้ย
หัวใจของพี่หนักหนา
อยากขอ
รีบขอ
แต่รอได้ไหมปีหน้า
ของอื่นนั้นขึ้นราคาแต่ค่าตัวน้องรับรองเหมือนเดิม
โอ้โหน้องนกวาว
จากพี่ขาว
ทำไมวันนี้แต่งตัวแบบว่าเฟี้ยวมากเลยอ่ะ พี่เห็นแล้วพี่บอกตรงน้ำเดินเลย
น้ำเดินเลย
น้ำเดินเลยพี่แบบอยากร้องเพลงน้องนกวาวฟังสักเพลงได้ไหมจ๊ะ
จ้ะ
มิวสิกมาครับผม
เฮ้ย
เย็นแน่นอนคนนี้เย็นแน่นอนแล้วเข้านี้อ่อนสว่างสวัยมันสีนอนโอ้แม่บางอ่อนอยากมาเธอมานุ่นนอนเย็นแน่นอนคนนี้เย็นเย็นเย็นแน่นอนคนนี้เย็นแน่นอนนะมามามาก่อน มาในก่อนดูเอฟดูก่อน เย็นแน่นอนคนนี้เย็นเย็น โอ้เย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 เย็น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 
บ้าพี่ขาว
อะไรจ๊ะ
อะไรมายงมาเย็ดโอ้ย
อะไรอะโหไม่รู้จักของเพลงออกจะดัง
พี่ไม่อายเขาหรอ
YES แปลว่า yes yes แปล ว่าใช่ไม่เห็นทะลึ่งตึงตังเลยตรงไหนเลยอ่ะ
ทองกวาวนึกว่าจะเย็ดตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ย
นี่น้องโหนี่ออกมาได้ยังไงอ่ะ
ฮะ
ออกมาได้ไงจ๊ะ
ทองกวาวหนีพ่อออกมาจ้ะ
หนีพ่อออกมาเหรอโห
พ่อแม่ทองกวาวออกมาหาพี่คร้าวเลย
ทำไมอ่ะ
ก็ดูซะขนาดนี้จะให้อยู่แต่กับพี่เจิดไม่เอาอ่ะทองกวาวกับพี่คร้าว
โอ้ยน้องทองกวาวพี่นะครับแต่กว่าจะเจอน้องทองกวาวนี่พี่คิดถึงมาเดี๋ยวมากอดกันสักทีนึงดีกว่าจ้ะ
เฮ้ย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  ไอ้คราว ข้าบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ายุ่งกับทองกวาวลูกสาวข้าเพราะข้าเกลียดนักไอ้คนจนไอ้สวะไอ้ชั้นต่ำลูกเขยของข้าจะเป็นใครไม่ได้นอกจากพ่อเจิดลูกพ่อจอมใช่ไหมจ๊ะเจิด
ใช่จ้ะพ่อ
ใช่ไหมจ๊ะพ่อจอม มันพูดอะไรของมันเมียจ๋ามันพูดอะไร
ใช่จ้ะพ่อ
เฮ้ยนั่นมันของเขามันพูดอะไรนะ
ใช่แล้วจ้ะพี่
ฮ่าเฮ้ยไอ้ดำไม่ดังเอาตัวไอ้ขาวไปกระทืบ
อย่าจ้ะ
จัดการ กูบอกกี่ครั้งแล้วว่าอย่ายุ่งกับลูกสาวกู
เฮ้ยอย่าด้วยเฮ้ยอย่าด้วยเฮ้ย
เอามันไป ได้ ฮ่าฮ่าฮ่าเจิด เดี๋ยวเจิดไปดูแลน้องนะเดี๋ยวหัวใจของเขาจะเป็นของเจ้า
โอ้ขอบใจมากพ่อ
โอเค อ่ะพ่อจอมวันนี้ข้าต้องเปลี่ยนอีกหลายบทเดี๋ยวไม่ทัน
หนุ่มฟอหล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ยเมื่อวานแว้นไปปากเกร็ด เมื่อวานแว้นไปปากเกร็ดสาวๆสังเกตค่ะณเดชน์ใช่ไหมเนี่ย หนุ่มฟอ หล่อเฟี้ยวมีผมคนเดียวรูปหล่อจริงๆนะเนี่ย เมื่อวานแว้นไปคอนเสิร์ต เมื่อวานแว้นไปคอนเสิร์ตสาวๆกรี๊ดระเบิดเฮ้ยพี่เจิดใช่ไหมเนี่ย โอ้น้องทองกวาว
อะไรอีกจ๊ะ
น้องทองกวาวก็รู้ว่าพี่รักน้องทองกวาวขนาดไหนพี่มีทุกอย่าง พ่อก็รวยเงินทองพี่ก็มีเยอะแยะ ทำไมน้องทองกวาวไม่รับรักพี่สักทีละจ๊ะ
แต่พี่เจ๋ก็รู้ว่าทองกวาวรักพี่ขาวนะ
โอ้อย่าพูดอย่างนี้นะพี่เสียใจ มาพี่มีโทรศัพท์ใหม่มาให้น้องทองกวาว
โห
เรามาเซลฟี่กันเลยมาที่นี่นะ โอเค น้องพูดว่า capture นะ capture
Capture
โอ้ ลมเสียเอาใหม่ capture ดังๆเนาะ capture
Capture
ว้าสุดยอดสุดยอดสุดยอด
ได้ไหม
ได้โอเคเรามาเป่าฉุบกันเนาะ
ขอถ่ายบ้างได้ไหม ไปสู่เหรอ
ต่อให้เชือกวิเศษผูกเราไว้มีแรงให้ตายคงได้แค่เธอยิ่งงามเท่าไรยิ่งยืดแค่ไหนยิ่งเห็นแก่ตัว เมื่อรักมันทำให้เธอหนักใจฝืนไปมันก็เท่านั้นเมื่อฉันมันทำให้เธอกดดันก็พอกันที วันนี้เราเดินมาสุดทางฝัน แต่อย่างนั้นก็คอยเธอโชคดี ยังต้องทน อยู่ตรงนี้ทรมาน
เราจะคิดถึงคนที่สำคัญเมื่อต้องจากกันไป เราจะคิดถึงวันที่สวยงามเมื่อเวลาผ่านไป จะคิดถึงเวลาที่เรามีกันเมื่อเธอต้องไป และตอนนี้รู้ไหมว่าฉันคิดถึงเธอมากแค่ไหน ไม่เคย ไม่เคย จะลืม
จริงเหรอจ๊ะน้องปา
เฮ้ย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 
เฮ้ย
น้องทองกวาวของข้าเองมาได้
เฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เราก็รักของเรามานานแล้วนะเว้ย
ไม่เกี่ยวเว้ย
อย่าทะเลาะกันเลยจ้า
ของอย่างเงี้ยความรักมันห้ามกันไม่ได้เว้ย
ห้ามได้เพราะน้องทองกวาวเป็นของเรา
เฮ้ยเราจะเอายังไงเว้ยเชิญอ้าวจะเอาไงวะ
เฮ้ย
จะเอาไงวะ
อย่าตีกันนะครับเพราะการตีกันไม่ใช่ทางออกเดี๋ยวเรามาออกกำลังกายกันดีกว่าจ้ะรู้ไหมออกกำลังกายมันดียังไงมันจะช่วยเบิกทวารทั้งเจ็ดเบาหวานจะลดปวดผื่นจะหายไปกล้วยไตจะกลับมาใสสะอาดเลือดฝาดจะกลับมาหน้าจะเด้งเด้งเด้งสมองจะแล่นปรี๊ดอ้าวย่ำเท้าจ้ะย่ำเท้า ออกกำลังกายกันนะจ๊ะย่ำเท้าจ้า ดีย่ำเท้า อ้าว ท่าแรกท่าโบกแท็กซี่อ้าวยืดแขนออกมากันเร็วต่อจากนั้นก็ไป ต่อไปเป็นท่ารีดผ้าจับเตารีดแล้วบิดเอวไปด้วย
เฮ้ยเจิด
เฮ้ย
เคลียร์ไม่จบเลยนะเว้ย
เฮ้ยมีอะไรบอกว้าวเว้ย
เฮ้ยของนี้เว้ยเรารักลูกลูกวางมาตั้งนานแล้วอ่ะ ไม่ทะเลาะกันเหรอเฮ้ยทะเลาะกันไม่ได้หรอก
ไม่ได้เว้ย
เฮ้ยเอา
ตีเลย
อะไรของมึงวะ เจิด จ้าพี่ โอ้ยทำไมเจิดใหญ่อย่างนี้อะเจิด
อย่าบอกใครดิ
ขอบอกอนาคอนด้า รถไฟฟ้า ตอร์ปิโด ใหญ่ชิบหาย โอ้ใหญ่มากเลยเจิด
พี่ขาว
จ้า
โอ้โห ชอบแบบนี้เหรอจ๊ะ
คือพี่ขอโทษพี่เพิ่งรู้ว่าพี่แบบพี่ชอบแบบนี้อ่ะมัน สตรองอ่ะมันสตรองมากเลย แต่ว่า พี่ขอโทษนะที่ จริงๆพี่ก็ไม่ได้อยากจะหลอกน้องทองกวาวหรอกแต่ว่าพี่โดนไปทีนึงพี่รู้สึกมันใช่ พี่รู้สึกมันใช่เอางี้เรามาเป็นเพื่อนกันได้ไหมจ๊ะ โอเคเนาะเนาะทองกวาวไม่ใส่ใจเดี๋ยวพี่พาไปวันนี้วันลอยกระทงด้วยวันนี้ไปลอยกระทงเดี๋ยวไปหาผู้ชายกินดีกว่าทุ่งนาเชยเยอะเลยไปเดี๋ยวไปหาผู้ชายกินดีกว่าไปเที่ยวงานวันลอยกระทงดีกว่าไป
โอเคจ้ะ จ้ะ โอ้
ผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยหลายปีหลายปีผมรักเมืองไทยเรามาอยู่เมืองไทยแล้วก็นานหลายปีติดอกชอบใจสาวสาวเมืองไทยแล้วก็โดนสวยดีพอไปเที่ยวพัทยาเดินไปเดินมาเจอแต่ของดีๆไทยแลนด์ออสมายแต่ฝรั่งชอบแต่เวเลย happy ชอบตกตกอันชอบเที่ยววัดที่ใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิชอบตกตกชอบเที่ยววัดที่ใจแล้วครับไม่อยากกลับแล้วสิ ฉันมาอยู่เมืองไทยแล้วสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยแล้วสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยแล้วสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทยฉันมาอยู่เมืองไทยแล้วสุขีแล้วมาอยู่เมืองไทย
จะเอาฉันนั้นไปลอยทะเล อยากดังที่ใจกับใจโลเล จะทำให้เธอหัวใจของฉันก็พังไป
เย้
จะเอาฉันนั้นไปลอยทะเล แต่กลัวฉันนั้นจะลอยทะเล หากตัวของฉันก็คงสิ้นหวังและก็คงจบ
เย้ ยาวสุดท้ายตั้งใจครับผม